สรุปผลการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี พ.ศ. 2566 ข้อมูลณวันที่ 28 สิงหาคม 2566 จังหวัดอุบลราชธานีได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งหมด 18,464.01 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 16,340.82 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 88.50 ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนสิงหาคมร้อยละ 5.41 อยู่ลำดับที่ 52 ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว 14,398.73 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 77.98 ต่ำกว่าเป้าหมายเดือนสิงหาคมร้อยละ 9.02 อยู่ลำดับที่ 56 ของประเทศ รายละเอียดดังนี้ งบประจำได้รับจัดสรร 9,246.41 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 8,342.53 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 90.22 อยู่ลำดับที่ 44 ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว 8,305.01 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 89.82 อยู่ลำดับที่ 38 ของประเทศ งบลงทุนได้รับจัดสรร 9,217.61 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 7,998.29 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 86.77 อยู่ลำดับที่ 49 ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว 6,093.72 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 66.11 อยู่ลำดับที่ 60 ของประเทศ งบกรมจังหวัดได้รับจัดสรร 302.77 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 235.14 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 77.66 อยู่ลำดับที่ 66 ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว 188.99 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 62.42 อยู่ลำดับที่ 38 ของประเทศ งบกลุ่มจังหวัดได้รับจัดสรร 301.39 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 236.21 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 78.37 อยู่ลำดับที่ 14 ของประเทศ เบิกจ่ายแล้ว 96.90 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 32.15 อยู่ลำดับที่ 16 ของประเทศ เงินอุดหนุนเฉพาะกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้รับจัดสรร 844.10 ล้านบาท ใช้จ่ายแล้ว 567.49 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 67.23 เบิกจ่ายแล้ว 283.60 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 33.60 งบเงินกู้โควิด -19 จำนวน 3,946.95 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 3,895.47 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 98.70 ยังไม่เบิกจ่ายจำนวน 51.48 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 1.30 เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี 2565 จำนวน 2,026.78 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 1,722.38 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 84.98 คงเหลือยังไม่เบิกจ่าย 304.40 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 02 สำนักงานคลังจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดประชุมเร่งรัดการใช้จ่ายและเบิกจ่ายงบประมาณสำหรับหน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายจำนวน 40 หน่วยงาน เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2566 เพื่อการขับเคลื่อนงบประมาณปี 2566 ทั้งนี้ใกล้สิ้นปีงบประมาณ ขอให้ทุกหน่วยงานเร่งรัดการก่อหนี้ผูกพันและเกินจ่ายงบประมาณ หากใช้จ่ายไม่ทันตามกำหนด สามารถขอกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี ตามหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการขอกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปี พ.ศ. 2566 ตามหนังสือกระทรวงการคลัง ด่วนที่สุดที่กค 0402.5/ว138 ลงวันที่ 25 สิงหาคม 2566 และหากมีเงินเหลือจ่ายที่ไม่ประสงค์จะใช้จ่ายแล้ว ให้แจ้งหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อดึงเงินกลับโดยเร็ว สำหรับเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี พ.ศ. 2565 ขอให้เร่งรัดการดำเนินการ เพื่อให้สามารถเบิกจ่ายงบประมาณได้ทัน ภายในวันที่ 29 กันยายน 2566 มิฉะนั้นงบประมาณจะถูกพับไป
เศรษฐกิจจังหวัดอุบลราชธานี เดือนกรกฎาคม 2566 ขยายตัวร้อยละ 1.7 มีรายละเอียดดังนี้ ภาคการผลิต ผลผลิตภาคการเกษตรเพิ่มขึ้น โดยปริมาณยางพาราเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ผลผลิตภาคการบริการเพิ่มขึ้น จากการใช้จ่ายในจังหวัดเพิ่มขึ้น โดยรายได้จากการค้าส่งค้าปลีกเพิ่มขึ้น การท่องเที่ยวมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ส่วนภาคอุตสาหกรรมหดตัวจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมลดลง หากพิจารณาเป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพบว่า เครื่องยนต์ที่ 1 การบริโภคภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 0.9 โดยจำนวนจดทะเบียนรถยนต์ ปริมาณการใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนเพิ่มขึ้น และภาษีมูลค่าเพิ่มจากการบริโภคที่จัดเก็บได้เพิ่มขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา เครื่องยนต์ที่ 2 การลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 2.9 จากปริมาณการปล่อยสินเชื่อเพื่อการพาณิชย์เพิ่มขึ้น จำนวนธุรกิจนิติบุคคลที่ขอจดทะเบียนใหม่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม พื้นที่อนุญาตก่อสร้างรวมในเดือนนี้ลดลง เครื่องยนต์ที่ 3 การใช้จ่ายภาครัฐ หดตัวร้อยละ 5.3 จากการเบิกจ่ายงบประจำและการเบิกจ่ายงบลงทุนที่ลดลง เครื่องยนต์ที่ 4 การค้าระหว่างประเทศ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นร้อยละ 16.3 จากการเพิ่มขึ้นทั้งมูลค่าการส่งออกสินค้าและมูลค่าการนำเข้า เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อในเดือนนี้ยังคงทรงตัว ในขณะที่ปริมาณสินเชื่อเพิ่มขึ้น สำหรับปริมาณเงินฝากลดลง
สรุปหนังสือเวียนประจำเดือนสิงหาคม 2566 เตือนภัย ข้าราชการผู้รับบำนาญ อย่าหลงเชื่อ มิจฉาชีพแอบอ้างชื่อกรมบัญชีกลาง หลอกให้แอดไลน์อัปเดตบัญชีเงินเดือน กรมบัญชีกลาง ในฐานะหน่วยงานที่กำกับดูแลเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินเดือน ค่าจ้าง บำเหน็จบำนาญ ขอชี้แจงว่า กรมบัญชีกลางไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ติดต่อข้าราชการ หรือผู้รับบำนาญให้ดำเนินการใดๆ เกี่ยวกับการปรับปรุงบัญชีเงินฝากธนาคารที่ใช้รับเงินเดือน หรือบำเหน็จบำนาญ ดังนั้นขอให้อย่าหลงเชื่อ และติดตามข่าวสารจากช่องทางต่างๆของกรมบัญชีกลางเท่านั้น หรือสอบถามได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ กรมบัญชีกลาง 02 270 6400 แจ้งยกเลิกการใช้ใบรับรองแพทย์ แทนใบประเมินคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉิน กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน ให้สถานพยาบาลของเอกชน ส่วนราชการ และผู้มีสิทธิ์ ทราบและถือปฏิบัติ กรณีใช้ใบรับรองแพทย์ แทนใบประเมินคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉินเป็นการชั่วคราว เพื่อประกอบการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลจากทางราชการ ระหว่างการปรับปรุงโปรแกรมประเมินคัดแยกระดับความฉุกเฉินของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ กรมบัญชีกลางพิจารณาแล้ว ขอเรียนว่า สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติได้แจ้งให้กรมบัญชีกลางทราบว่า โปรแกรมประเมินคัดแยกระดับความฉุกเฉินรูปแบบใหม่ สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้ว จึงขอยกเลิกแนวทางปฏิบัติตามว. 217 ให้ถือปฏิบัติตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ด่วนที่สุดที่ กค 0416.4/ว333 ลงวันที่ 31 สิงหาคม 2560